เอาละครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ มาบอกวิธีไปโลก2กันนะเฉยๆนะ ไปโลก2ก็จะต้องใช้เวล100บวก1เวล100ขึ้นนั่นแหละแล้วก็มาที่สะพานมังกรนะ วิ่งถ้ามันไม่เวล100ก็จะ ผ่านประตู barrier ตรงชั้น3ไม่ได้นะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่128เวล128ถ้าถามว่ามันเสียแบบนี้ก็ เป็นไข้อยู่นะ นี่ก็วิ่งขึ้นมาเลย ผมขี้เกียจใช้ว่ะ เนี่ย เห็นหลายคนบอกว่าต้องผ่าน story ทุกอัน ผมก็เลยไปลงไง ไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่ไง ไหนได้ต้องเวล100อย่างเดียว นี่เห็นไหม ตรงนั้น ถ้าเล่น3มันต้องเวล100ขึ้น ถึงจะผ่าน barrier ได้ แป๊บเดียวถ้ามัน XP คูณ2ฟ้าแป๊บเดียวก็เวล100แล้ว นี่ก็เดินเข้าไปเลยแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง มันก็จะวาร์ปไปให้ ถ้าใครไม่วาร์ปก็ลองออกเข้าใหม่นะ อันนี้ก็จะเป็น วิธี ไปโลก2โอ้ยโลก2ก็จะแหลกๆหน่อยนะ นี่ แหลก อันนี้ก็คือโลก2นะ โอเคแค่นี้แหละ บายบาย สั้นๆแต่ได้ใจความหรือเปล่า